ฮัลโหล ว้าว ทุกคนสวัสดี ว้าวว้าวว้าววันนี้เราก็อยู่กับพวก นี่ Lady Go มายะ วันนี้เราก็จะมาเปิดคอนเสิร์ต นี่เป็นการเต้นโชว์ ระหว่าง ดักส์อันนี้ elephant ช้างโชว์กายกรรม โอ้ มีเจ้าหญิงด้วยนะครับ เจ้าหญิงก็มา เอกเอกเอกไก่เราก็มา แม่วัวก็มา สไปเดอร์แมน ไอรอนแมน นี่โชว์กันหน่อย โอ้โห ตัวไหนน่ารักกว่าเพื่อน เป็ดก็น่ารัก เจ้าหญิงก็น่ารัก โอ้ย เจ้าช้างไม่หมุนเลย เจ้าช้างนี่ขี้เกียจนะเนี่ย แล้วก็แม่วัว โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย